สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้พาพี่พาน้องมาซ่อยมอดไฟเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ไฟไหม้ป่ายูคานี่ จักไฟมันเกิดได้จั่งใดพี่น้องเอ้ย พุ้น ไหม้หมดแถวนี้ เลาะแถวนี่พี่น้อง แถวน้ำประปานี่ มาพากันดับอยู่นี่พี่น้องเอ้ย ดูดิ พุ้น ไฟกำลังลุกวุ่นๆ อยู่พุ้น ทางรถดับเพลิงก็มาแล้วแหละ แต่ไปลัดอยู่ฝั่งนั้น ทางนั้น ลัดไว้พี่น้อง อย่ามันไหม้ไปไกล มาเบิ่งพี่น้อง มาซ่อยกัน มื้อนี้ จั่งใดแหละ พุ้นนะพี่น้อง เบิ่งดู โอ้ย ไหม้หมด กอไผ่กอฟาง แล้วมันก็ตายหมดแล้ว เสียดายเด้พี่น้องเอ้ย กอไผ่ก็ได้ เสียดาย ไว้กินหน่อมัน ไหม้ไปหมดเลย ป่ายูคาแถวนี้ หมดแหละ พุ้น อุ้ย พุ้นน่ะ พุ้น ไฟไปทางพุ้นพี่น้อง แต่ว่าไคดอกทางพุ้น รถดับเพลิงลัดไว้อยู่ คือสิบ่เป็นหยังดอก มันเป็นหนองได้พี่น้องเอ้ย หนองน้ำได้ ใช้น้ำประปา หนองนี่แหละพี่น้อง โอ้ ทางพุ้นก็ยังลุกวุ่นๆ อยู่ พุ้นน่ะ บ่ธรรมดาได้พี่น้องเอ้ย ไฟ โอ้ย พุ้น นี่นะพี่น้อง เสียดายนี่นะ นี่ เฮือเขาเจ้าเอามาจอดไว้นี่ ล่ามโซ่ไว้อย่างดีเด้ เฮือก็ได้ เจ้าของเขาเจ้าบ่ลงมาย้ายแล้วเลย เอาออกก็บ่ได้ คาโซ่พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ ไฟไหม้หมดเฮือก็ได้ โอ้ย ตาเสียดายพุ้นน่ะ พุ้น ไฟไหม้หมดแล้วพี่น้อง เฮือ โอ้ย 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 เสียดายเด้บาดนี้ จะไปหาที่ใดเนาะ มันคาโซ่พี่น้องเอ้ย ลงมาเบิ่งว่าไหม้แล้ว โอ้ย เสียดายเฮือเด้พี่น้องเอ้ย แม่ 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 พุ้นน่ะ ไหม้หมดแล้ว พุ้นน่ะ โอ้ พุ้นน่ะ แม่ เจ้าของก็จักไปจั่งใดเนาะ โอ้ย บาดนี้มาลัดทางพี้ได้บาดนี้ พุ้นน่ะ ไฟลุกพี่น้อง บาดว่ายังเข้าใกล้บ่ได้ ต้องรอจังหวะช่วงนี้ มันยังหนาอยู่นี่ ช่วงนี้ป่า ไปอีกจักหน่อยพุ้นพี่น้องเอ้ย ไฟจังสิเบา เบิ่งท่านี่ พุ้นน่ะ ลึกได้เลยนี่ บ่ธรรมดา อันนี้อยู่ฝั่งนี้ มาฝั่งพี้แล้ว มาลัดทางพี้แล้วบาดนี้ โอ้ เอาอยู่บ่เนาะพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ ได้ปลายูคานี่นะ อย่ามันข้ามมานี่นะ หาปลายางนี่นะ แถวนี้ นี่ อย่ามันข้ามมาหาปลายาง พู้นทางพุ้นก็มีปลายางคือกันเด้ ทางพุ้นก็ได้
เดี๋ยวสิไปเปลี่ยนลอตเตอรี่เอา
เอารถไถมาเปิดทางพี่น้อง นี่ สองคัน คันซั่นเอาบ่อยู่พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ ออกจากหนามได้อยู่หั่น มีแต่หนาม นี่เด้ เอามาเปิดทางก่อนแล้วสิเอารถนำเข้าไปดับ เปิดทางตัวนี้ได้แล้วก็น่าสิโอเคดอกพี่น้องเอ้ย บาดนี้ นี่ เอาส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ครับ สวัสดีครับ